ติดตามความเคลื่อนไหวของโต๊ะเล็กทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังเก็บตัวอย่างเต็มที่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเดินทางไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศโคลอมเบียนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดกันได้จากคุณกล้ากล้านรงค์มาโชคครับ
ฟุตซอลรายการพิเศษสี่เส้า Thailand ไฟว์ สองพันสิบหก Presented by พี ที ที Group จะเป็นรายการสำคัญของทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยในการเตรียมทีมและคัดตัวเหลือ สิบสี่ คนสุดท้ายก่อนจะไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่ประเทศโคลัมเบียครับ สิบหก นักฟุตซอลทีมชาติไทยฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย นำโดยมิเกลโรดิโกกุนซือชาวสเปน โดยครั้งนี้ขาดไปเพียงกฤษดาวงแก้วที่ทำได้เพียงกายภาพบำบัดเท่านั้น สำหรับการเตรียมทีมมิเกลโรดิโกเปิดใจว่าตอนนี้ทางเกียรติยศแชล่มเขตเพิ่งตัดสินใจถอนตัวออกไปหลังจากมีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนการตัดตัวนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก โดยจะใช้รายการสี่เส้าในการคัดเลือก สิบสี่ คนสุดท้าย
Yeah, it's, it, it was his own choice. Uh, he's still feeling pain in his knee. He, he thought that he will not arrive fit for the next World Cup. Um, he could he cutting himself.
Two players.
Yeah, it's, it's a hard decision, not easy,
บอกก็ไม่ง่าย
because they are training really hard, everyone, to play this World Cup, but unfortunately, I have to decide soon.
ขณะที่กฤษดาวงแก้วที่ยังไม่สามารถลงซ้อมกับทีมได้อย่างเต็มตัวยังคงมั่นใจว่าจะมีชื่อติด สิบสี่ คนสุดท้ายเหลือเพียงแค่เรียกความฟิตอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ก็ตอนนี้ร่างกายผมก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกความฟิตกลับมาให้เร็วครับในในรายการ Thailand Five นี่ครับผมก็ผมลงเกมฟุตซอลลีกมาแล้วหนึ่งเกมแล้วก็คือรายการที่จะถึงนี่คือ Thailand Five ก็เป็นเกมวันที่ ยี่สิบ ผมจะได้ลงเล่นแล้วก็กายจะทำผลงานให้ดีครับในการเรียกความฟิตแล้วเรียกความมั่นใจกลับมาในการนี้ครับ
โต๊ะเล็กช้างศึกทีมชาติไทยจะลงแข่งขันในรายการสี่เส้า Thailand Five สองพันสิบหก Presented by พี ที ที Group นัดแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม โดยจะใช้รายการนี้เป็นการตัดตัวนักเตะจาก สิบหก ให้เหลือ สิบสี่ คนเพื่อส่งชื่อแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย หัตถพลโคทวีถ่ายภาพกล้าณรงค์มาโชคทีมข่าวกีฬา True for You รายงานครับ